ฮัลโหล โอไฮโอ ตอนนี้ ต้องสวัสดี เราเปิดคลิปยังไงวะ ตอนนี้พิมพ์กำลังจะไปตลาดปลาคุโรมงที่โอซาก้า โอไฮโอ <laughs> วันนี้เป็นพนักงานเงินเดือน salaryman
<laughs> เออเหมือนคุณลุงตามรถไฟฟ้าใต้ดิน
ถามว่าทำไมชุดคุ้นๆ เพราะว่ามันคือทริปโอซาก้าทริปเดียวกันนั่นแหละ <laughs> อย่าลืมไปดูกินให้ยับโอซาก้ากันด้วยนะ แต่ตอนนี้เราจะไปกินกันที่ตลาดปลาก่อน คือได้ยินมานานแล้ว คือพี่มาเคยมาโอซาก้ามาแล้วครั้งหนึ่ง คนที่นี่เขาขับจักรยานกันน่ากลัวมากเลยอะ คือพิมเคยมาที่โอซาก้าแล้วครั้งหนึ่งแต่ยังไม่เคยมาตลาดปลาเลย จริงๆ ตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเคยมาตลาดปลาญี่ปุ่นครั้งนี้ครั้งแรกวันนี้เนี่ยแหละ ปกติจะไปตลาดปลาบางแสน <laughs> เดินตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเจอตลาดปลาฝั่งซ้ายมือ ช่วงที่พิมมาไม่หนาวเท่าไหร่ อากาศแบบกำลังเย็นไม่เย็นด้วย <laughs> ไม่ร้อนไม่หนาว ถ้าโดนแดดก็รู้สึกร้อน ถ้าลมพัดมาก็รู้สึกเย็นสบายดี นี่ปะ ไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง อยากกินพีชแต่เหมือนมันจะไม่มีเลยอ่ะ Hi think peach juice เราอยากกินอันนี้ด้วยอ่ะ กินอันไหนดี อันนี้กับอันนี้ อันนี้เหมือนจะง่ำๆได้เลย แต่อันนี้แพงกว่า อันนี้น่าจะอร่อยกว่าหรือเปล่า ดาวล้วนๆ Hi and this one please สตรอเบอรี่ก็อยากกิน <laughs> กินอันนี้ก่อน
นี่เพิ่งเข้ามาร้านแรกเลยนะ
Hi how much six อ๋อ 650 เขาใช้ภาษามือ อย่างเงี้ย นี่ น้ำพีชเราควรจะกินอะไรดีระหว่างเรากินผลไม้แท้ก่อนดีกว่าพี่ก้าฝากถือหน่อย จริงๆอ่ะช่วงเนี้ยพิมเห็นแบบหลากหลายช่องมากเลยที่เขาแบบรีวิวมาตลาดปลาที่คุโรมองอ่ะเยอะมาก TikToker ก็เยอะแล้วคือเรามากันช่วงเที่ยงเป๊ะไม่รู้ว่าจะวายหรือยังตอนนี้กลัววายเหมือนกันนะแต่ที่นี่ค่อนข้างจะเป็นตลาดปลาแบบนักท่องเที่ยวประมาณหนึ่งเพราะจริงๆอ่ะถ้าตลาดปลาทั่วๆไปประมาณสัก10 โมง 11 โมงก็เริ่มวายแล้ว เราเหลืออีกกี่กระเพาะ เอ๊ะเราอยู่ตลาดปลาบางแสนหรือ
คนไทยเต็มเลย
ได้ยินภาษาไทย พี่ก็หามุมอร่อยมากสัมผัสคือดีมากทุกคนคือปกติเมลอนอ่ะมันจะแบบมีความกรอบๆใช่ไหมแต่ว่าตรงเนี้ยมันนุ่มแล้วก็มีความกรอบนิดนึงตรงเนี้ยขอบๆตรงเนี้ยแบบบางๆกรอบแบบกรอบสดชื่นแล้วสัมผัสคือเย็นกินไปแล้วฉ่ำหวานพอดีอร่อยมากแต่กินไปกินมาระวังอันนี้นะมันจะทิ่มปากเอา มันนุ่มอ่ะมันเป็นสัมผัสที่ดีอ่ะโคตรดีพี่ก้า
ผมไม่กินผลไม้
ลอ
กินไม่ได้จริงๆ
งกิน
อ้วกนะ
ลองจริงๆอันนี้ของดีจริงอยากให้พี่ก้าลอง
อ้วกแตกแน่เลย
นี่อันนี้คือสัมผัสมันดีมากพี่ก้าอยากให้ได้ลองชิมลองชิมลองชิมจริงๆลองก่อน
ไม่ชอบกินผลไม้อ่ะ
อยากให้รู้ว่าสัมผัสมันดี
เอออร่อยว่ะอันนี้กินได้ว่ะ
ไหนบอกไม่ชอบอันนี้คือเมลอนจากฮอกไกโดเลยนะ
feel เหมือนแตงโมนะใช้ได้นะ
อร่อย
อร่อย
เฮ้ยไหนบอกกินไม่ได้ <laughs> กินใหญ่เลย
อืม เออดีกว่าที่คิดว่ะ ไม่ชอบกินผลไม้อะ
อ๋อธรรมเนียมหนึ่งของที่นี่ที่ญี่ปุ่นเวลากินอะไรห้ามเดินกินมันจะดูไม่มีมารยาทถึงเราจะเป็นคนไม่มีมารยาทอยู่แล้วเราจะพยายามทำตัวให้มีมารยาทมากยิ่งขึ้น
โอ้ด้านหลังเดินกินกันเต็มเลย
อ่ะเหรอ <laughs> น้ำพีชอร่อย หอมมีความสุข happy ไปกินอย่างอื่นต่อ หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวมากเลยดูดิมีฟันด้วยอ่ะ มันเรียกว่าอะไรนะปลาปักเป้า
ก็น่าเกลียดจริงๆแหละ
แล้วคือมันมีฟันนะมันแบบ เป็นแบบ <laughs> กำลังดูเมนูอื่นอยู่ คนละชิ้นนะ
ได้ดิ
ฝากหน่อย <laughs> นี่อันนี้ของพี่กา และอันนี้ก็ของพิมพ์แล้วเรามากินพร้อมกันมันต้องบีบใช่ไหม
อ่ะบีบแล้วกัน
มันดูแบบเปลือกกระจิ้งนิ้งมากเลย ญี่ปุ่นเขากินซีฟู้ดกับมะนาวและโชยุ <laughs> อ่ะลองหอยญี่ปุ่นครั้งแรกอุ้ยเขาแกะมาให้เราเรียบร้อยแล้วเด้อ <gasps> หอยอบอุ่มมาก กินจากฝาเลย
อืม
อร่อยมาก ครีมมี่โอ้
ไม่คาวเลย
หวานมาก อุ้ยไหนลองกัดกันเลมอน <laughs> แต่คือบีบเลมอนหน่อยอร่อยมาก
อ่ะเดินมาที่ไหนอีกแล้วเนี่ยว่าไง
โอโทโร่มี1,000 เยนกับ2,000 เยน อยากกินโอโทโร่อ่ะหรือเราจะลอง 1,000 เยนกับไอตัวเนื้อเหงือกลองไหมไม่เคยกินเหมือนกันนะ
โอโท ได้ได้โอโทโร่เราเคยกินกันแล้วไง
หนึ่ง กำลังดูชิ้นที่มันใหญ่ๆอันนี้น่าจะสวยสุดแต่แล้วก็ชิ้นที่มันดูเบ้งๆอ่ะน่าจะเป็นอันนี้นะที่ดูเบ้งๆเราเน้นปริมาณเยอะๆ <laughs> อันนี้คือชูโทโร่อันนี้คือคามาโทโร่ เอาอันนี้แหละไปเสร็จตัง พูดตรงๆนะเดินตลาดเนี้ยต้องพกเงินมาสักหมื่นไม่ใช่หมื่นเยนนะ10,000 บาทของน่ากินเยอะแล้วก็คือราคาแบบชิ้นละพันอย่างเงี้ยเฉลี่ยนะ
โอกาสหมดตัวสูง
ตะกี้น้องฝึกงานมาแอบกระซิบว่ามันเป็นส่วนของคางปลาแล้วก็คือหาได้ยากมากๆในร้านอาหารญี่ปุ่นแต่ว่ารสชาติอาจจะคาวหน่อยซึ่งทีมจะเอาชิ้นที่ดูน่ากินที่สุดก็คือชิ้นนี้ ดูดีความแบบว่าไปเกือบไม่ได้กิน
ร อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิ้นละ300กว่าเยน
เกือบไม่ได้กินแล้วนี่เห็นความมันแทรกไว้ทุกคน ลองชิมแบบยังไม่ได้จิ้มก่อน มันคาวตรงไหนวะไม่เห็นจะคาวเลยอร่อยโคตรๆเลย ชิมกับ โชยุนิดนึงวาซาบิสักหน่อยนึง
อ่ะมีวาซาบิให้ด้วยเหรอ
มีข้างหลังแต่ก็จิ้มน้อยหนึ่งจริงๆ
อ่า
<laughs> อิตาดาคิมัสลืมพูด อร่อย ถอดหมวกเลย
อร่อยจนต้องถอดหมวก
โอ้แล้วตัวมันแทรกๆตรงเนี้ยมันมีความแบบฉ่ำๆเย็นๆมันคือความจุยซี่หรอมันคือความอะไรวะมันคือความมันที่มันฉ่ำ เคี้ยวแล้วมันก็ฉ่ำแล้วก็น้ำแล้วก็ฉ่ำ ทุกคำคือสดชื่นนี่แหละเมนูพนักงานเงินเดือนที่โหยหา
เออว่ะเข้าธีม
อร่อยมาก ให้พี่ก้าลองให้พี่ก้าลอง
อืมมันเป็นของคาวที่สดชื่นประหลาดมาก
แต่ถ้าสังเกตมันจะเหมือนมีเส้นเส้นใหญ่ๆของมันนิดนึงอ่ะเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเส้นเอ็นแต่ว่าไม่เหนียวขนาดนั้นจิ้มวาซาบิน้อยนึง
อ่ามัน พวกเอ็นน่ะ เนี่ยน้อยหนึ่ง
โอ้ย ออก
อืม ซื้อกลับกรุงเทพได้ไหม
ไม่ได้
ที่ไทยไม่เคยเห็นนะ
นี่เราลืมอวดคลิปนี้เราใช้ ไมค์ Wireless Saramonic B-Link 500 Pro X B4 ตอนนี้ที่เราถ่ายนั่นก็คือใช้ iPhone 13 Pro ของพี่ก้านะครับ
ใช้คู่กับไมค์นี่สบายสบายใจมากเสียงดี
สุดๆ ถ้าเกิดแบบว่าไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยด้วยความญี่ปุ่นเขาก็ห่วงความเป็นส่วนตัวเนาะใช้มือถือถ่ายง่ายกว่า แล้วถ้าเกิดเรายิ่งใช้ไมค์ wireless แบบเสียบปึ๊กกับมือถือได้เลยนี่คือโคตรสะดวกเสียงดีดีเฮ้ยดูน้องฝึกงานเรากิน
นี่กิน
นี่คำนี้ก็300กว่าเยนตีเป็นเงินไทยก็100กว่าบาท
ผมจะทำ100 กว่าบาทให้คุ้มค่าแล้วกัน
กินแล้วเคี้ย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 วแล้วก็อยู่ในนั้นอะสักชั่วโมงหนึ่ง
เคี้ยวเป็นหมากฝรั่งเลย
<laughs> เกินไป
มันแบบ ค่อยๆหายค่อยๆหายค่อยๆหายแล้วแบบ อร่อยมาก
<laughs> อุ้ยมีเนื้อ900 เยน กุ้งตัวใหญ่มาก 2,200 เยน เอาไหนดีอุ้ยแต่กุ้งตัวแบบเท่าแขนเลยอะ ราคาแรงจังพี่ก้า
ก็ตัวละ2,000กว่าเยนขึ้นไป
หรือเราจะเดินก่อนแล้วค่อยกลับมา
ถ้าอยากกินก็กินเลย
อยากกินขาปูอ่ะ
เอาเด็ก
3,000 เยน 1,500อะ เฮ้ย อยากชิมครัวซอง This one
อ้าวเรียบร้อย
อร่อย หอมเลย ชิมพี่ก้าชิม
โอ้อร่อย
นี่ขนาดแบบตากลมมาแล้วนะ จ่ายตังค์แป๊บนึง เออ ありがとうございます。ありがとうございます。โอ้โห โอ้โห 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 มันเป็นครัวซองไส้ครีม กัดไปคำแรกก็เจอครีมแล้ว
หูครีมเขาเยอะมากเลยนะเนี่ย
แอบเสียดายครัวซองเย็นไปหน่อยหนึ่ง แต่ด้วยความที่เขาใส่ครีมตรงกลาง มันก็ต้องแช่เย็นอะ ก็มากิน อร่อยมาก ขออีกคำ
ครีมตรงกลางเย็นสดชื่นมาก
สดๆเป็นตลาดแบบสวรรค์ของคนชอบกินอะ
แต่อย่ามาวันแรกๆนะตลาดเนี้ยเงินหมดนะเว้ยอดเที่ยวนะ
พี่ก้าให้เลือกระหว่างมิยาซากิกับโกเบเอา
โคเบไปเลย
เอ้ย this one please
One please.
เติมฝันคนชอบกินเนื้อ มันต้องมีเครื่องดื่มเย็นๆนะ <laughs> นี่ มันจะตกไปแล้ว1ชิ้น ครั้งแรกกับเนื้อโคเบ A5 โอ้โห คาดหวังนะเนี่ย มันต้องจิ้มกับอีกกระเทียมนี้ด้วยใช่ไหม ประมาณนี้แล้วกัน นอกจากคำว่าอร่อยมากก็คืออะไรปะกลิ่นอะประมาณนึงตอนเรากัดเข้าไปอะแล้วเหมือนความจุยซี่มันระเบิดตู้มออกมา ทุกครั้งที่เคี้ยวก็นุ่ม ทุกครั้งที่เคี้ยวน้ำมันก็ออกและอีกกระเทียมเนี่ยมันเพิ่มกลิ่นเพิ่มความหอมแล้วก็ความหวานความเค็มบางๆ อร่อยแบบโคตรอร่อยอะก้า มาเร็วจริงอันเนี้ย
จิ้มกับอันนี้เหรอ
จิ้มกินกับกระเทียมไปเลย
ปึ๊บโอเค
มันติดมันอะติดนิดเดียวเอาอีกเอาอันใหญ่ๆจิ้มเข้าไป
โอ้โห จิ้มเข้าไปจิ้ม
จิ้มมันจิ้ม
อืม
เยอะ
โอ้
ให้คุณค่อยๆเคี้ยวระลึกกับรสชาติก่อน มันหลากหลายจนพูดไม่ถูก อาการเดียวกันเลย
โหบอกเลยว่าเนื้อเนี่ยแม่งพิเศษมาก
ใช่
กลิ่นชัดแล้วมันไม่เหมือนเนื้อแบบอื่นๆที่เรากินมาสอง
ใช่
ความจุยซี่ของตัวมันอะมันแทรกอยู่ในทุกอนูเว้ย
อืม อืมใช่
พอกัดปุ๊บอะไม่ว่าจะกัดตรงไหนก็ตามอะพึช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  กระเทียมที่เขาให้มามันชูให้ตัวเนื้อกลิ่นชัดขึ้นและอร่อยขึ้นด้วยอุ้ยอร่อยจัดเลยอะ
<laughs> เป็นราคา 3,000 เยนที่โคตรจะคุ้มเลย โอ้โห ตลาดนี้มีอะไรไม่อร่อยบ้างเนี่ย
อันนี้ถ้ามาญี่ปุ่นสักครั้งนะอันนี้แบบควรสักครั้งหนึ่งอะ
ของจริง อันเนี้ยของจริง ของแท้ มีซูชิมาให้ดู แต่มันไม่ใช่ซูชิธรรมดา มันคือซูชิ
เฮ้ยอะไรวะ
ซูชิมา
เชีย
ยาวจัดอะ
โคตรยาวข้าวมีนิดเดียวเอง
ดูดิ ยาวเท่ามือพี่มา แต่ว่าเราคงจะไม่กิน เราจะเก็บทองไปกินอย่างอื่น ไป
ตอนเนี้ยพิมพ์มันเดินหายไปในฝูงชนแล้วเว้ย ไปไหนวะ ฮะเจอแล้ว อยู่นี่
พี่กะ โอนี่
ว่าไง
2,500 เยน
สนใจฮะ
ขอดูก่อน มีหลากหลายมากเลย อู้ชิ้นเบ้อเร่อเลยดูดิ มาคุโร อันนี้มาคุโร ดูดิชิ้นแบบ ใหญ่กว่านิ้วโป้งพิมอ่ะ โคตรๆอ่ะ 2,800 ถ้ารวมแวตก็ 3,024 เยน นี่คือ อูนิราคา 2,500 เยน ถ้ารวมแวตก็ 2,700 เยน พิมอยากลองกินปลา ไอเนี่ยปลาปักเป้าอ่ะ แต่พิมกลัว ไม่เคยกินกลัวแพ้กลัวตายอ่ะ จะให้พี่ก้ามาดูปลาหน้าตาตลก
ปลาอะไรวะเนี่ย
มันคือปลาตาเดียวปะ ไม่รู้อ่ะ ปลาลิ้นหมาเหรอ
ไม่รู้ให้ตัดต่อขึ้นให้ว่ามันคืออะไร
ตรงนี้ก็จะมีเป็นตลาด เป็นเหมือนซุปเปอร์เล็กๆ คือจริงๆอ่ะโซนเนี้ยดีมาก มันไม่ได้มีแค่แบบของกินขนาดนั้น มันมีของสดของดอง มีอะไรต่ออะไรไม่รู้เต็มเลย ดีมาก แนะนำให้มา ปลาแซลมอนแบบสเต็ก 600 เยนเองว่ะ
600 เยนก็ประมาณ100 กว่าบาทเอง
ถูกมาก
โหแล้วดูแบบดูสดมากเลยนะ ไม่เหมือนของไทยนะซูเปอร์ไทยถ้าเป็นสเต็กแบบนี้จะแบบเป็น freeze อะ
โอ้ปลาหน้าตาตลกมากปลาเงิน นี่คือปลาเงินที่เขาเอาแบบชุบแป้งทอดกันนะ
อี
<laughs>
อีเหมือนไส้เดือน
สิ่งที่อีกกว่าคืออะไรรู้ป่ะ เหมือนจิ้งจกอะ จิ้งจกแห้งอะ
จิ้งจกตากแห้ง
เออเหมือนว่า แต่ราคาดีนะ400 เยนมันคือปลาอะไรก็ไม่รู้ โอ้ พี่กาพี่กามานี่มานี่มานี่ หอยเชลล์แบบแน่นๆให้ทายกี่เยน
โอ้ยเบิ่มเบิ่มเต็มกล่อง สัก700 เยนโอ้โหครึ่งหนึ่งของที่ไทย
ถูกมาก
โอ้ยแล้วเยอะมากโทษนะ
ใช่เยอะมาก
โอ้โหถ้าอยู่แถวนี้คงดีเนาะ
เมื่อวานเรากินกันฝาละ500 เยนอะยังไม่ได้ถึงฝาที่เรากินเลยราคาเนี้ยโอ้โห
ถ้าอยู่ญี่ปุ่นแล้วทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นนี่แบบสบายอะ
แค่ไปเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อ พี่ก้า เนื้อวาน
เนื้อ อันไหน
เนี่ยเนื้อวานส่วนอันเนี้ยน้องฝึกงานบอกว่ามันคือส่วนตรงนี้ ให้ดูหอย และนี่คือหอย
โอ้โหหอยแครงบ้านเราโอ้ยตายใหญ่ขนาดไหนใหญ่ไปอ่ะ
อันเนี้ยขายตามน้ำหนักไปชั่งมาแล้วพิมซื้อไปอันหนึ่งราคา480 เยนประมาณนั้นแล้วก็กะว่าจะอยากลองกินอันนี้สักหนึ่ง
เอ๊ะวานเราเคยกินที่โอกินาว่าแล้ว
แต่อันนั้นมันเป็นปิ้งอันนี้เป็นซาซิมิเลยว่าอยากจะกินแบบอันเล็กๆอันแค่นี้พออยากจะมาลอง แล้วก็อันนี้อยากลองไหมพี่ก้า
อะไรอ่ะน่าอ๋อไอตัวเมื่อกี้
มันคือส่วนตรงเนี้ยของวาน อยากลองไหมกินได้หรือเปล่า This one, this one and เขาบอกว่าต้มแล้วกินได้
โอเคอ่ะลองดู
ลองดู นี่ค่ะ มาลองกินกันนะโอ้ my god
นี่คือมันเหมือนเหงือกปลาเนาะ
กิน เรา โอ้ my god ลองดูเด้อหนึ่งสอง พอดีนะ มันเป็น feeling เหมือนกินถ้ากินรู้วัว
ริ้ววัวกรึบกรึบอ่ะ
กรึบๆแต่แอบข้าวนิดหน่อยน้ำจิ้มอันเนี้ยเหมือนเป็นมัสตาร์ดมีความเปรี้ยวๆนิดนึงลองกินหอยก่อน
คนญี่ปุ่นมาเห็นเนี่ย กรี๊ดแล้วเนี่ย
เออนะ
ผสมกัน
ไม่นี่ไม่กินผสมนะแต่แค่อยากจะวาง ด้วยกันเฉยๆอุ๊ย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  เค็มแน่ๆคำนี้ทำหกเนี่ย ลอง อร่อย หอยแครงอร่อยแต่มันมีความมันๆแบบไม่ใช่มันๆมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหนียวเหนียวเยื่อๆใหญ่ๆไม่ใช่มันคือมีความเมือกๆอยู่อ่ะแล้วก็ซาชิมิ เนื้อปลาวาฬ <laughs> ครั้งก่อนกินเป็นแบบ grill ครั้งนี้กินเป็นซาชิมิเลยก็ไม่รู้จะรอดไหมแต่ก็ลองดู ไม่คาวนะ feel เหมือนกินซอยจุอะ
<laughs> เนื้อวัวเงี้ย
feel นั้นเลยจริงแต่แค่น้ำจิ้มอันเนี้ยเขาเป็นน้ำมันงากับเกลือ
มาลองชิมซะหน่อยอันเนี้ยพิมพ์บอกประหลาด
ประหลาดจริง <laughs> เป็นไง
โอ้โหเราไม่เคยกินสัมผัสนี้มาก่อนประหลาดมากเหมือนเครื่องในอะไรประมาณนั้น
กินหอยกินหอย
มา อันนี้คือหอยแครงที่พิมพ์ recommend ว่ามันเมือกเมือก
มันเมือกเมือกมันก็โอเคอะแต่มันเมือกเมือก
เอาจริงอร่อยนะ
อร่อยแต่มันเมือกเมือก
ยิ่งกัดไอ้เมือกยิ่งออกอ่ะ
แล้วก็ซอยจุ
อันนี้
<laughs> ซอยจุปลาวาฬ
พูดตรงประหลาดมาก ซอยจุ
<laughs>
เหมือนเนื้อวัวดิบชอบนะอร่อยอันนี้ถ้าชอบที่สุดอยากให้ลองก็น่าจะเป็นตัวนี้ประหลาดดิ อันนี้ถ้าคนกินคาวไม่ได้ไม่แนะนำ
ค่อนข้าง
ค่อนข้างคาว
เพิ่งมารู้ตอนกินไปแล้วว่าไอ้เนื้อปลาวาฬเนี่ยที่เรากินเนี่ย มันคือส่วนหัวใจ หัวใจปลาวาฬรู้สึกแบบโอ้ เฮ้ยมีไดฟุกุส้มด้วยอ่ะมีไดฟุกุส้ม เขามีให้เลือกหลากหลายองุ่นพลัมปะลูกพลัมแล้วก็มี chestnut ก็คือน่าจะเกาลัดนะมีซากุระด้วยมี rum raisin มี salt bean มี green tea oh my god เยอะมากกินไหนดีวะพี่ก้าเลือกไม่ถูกเลย
ต้องถาม signature เขาแล้วล่ะ
すみません Can you recommend そうね。 โอเค แหมแพงสุดเลย <laughs> Not recommend โอเค this one
องุ่นว่ะ
องุ่น
อ๋อเป็น premium season
มัสไซมัสคัส นี่นะ องุ่น ไดฟุกุองุ่นไซมัสคัส พอกัดเข้าไปใช่ไหม เนื้อไดฟุกุมันนุ่มแล้วพอกัดไปโดนตัวไซมัสคัสมันก็กรุบ แล้วก็ฉ่ำแต่ กินกับสตรอเบอรี่อร่อยกว่า
ยืดดีจัง
แต่ไซมัสคัสอร่อย นี่มีเก่าลัดด้วย
อันนี้คือเก่าร้านญี่ปุ่น
เขาบอกว่าชิมได้เลย เม็ดเขาใหญ่นะโอ้ยดีเลย
อ๋อผลจริงๆของมันเป็นหนามๆเงี้ยเนี่ย
ใช่ผลจริงๆมันเป็นหนามๆแบบนี้
เออเหมือนหอยเม่นเนาะแต่เปิดออกมาเป็น เก่าลัด
feel เป็นหอยเม่นที่มาจากดิน ปลาไหลย่าง3ไม้1,000 เยน เอา3ไม้ไหมไม้หนึ่ง400 เยน 1 2เข้าไปเวฟให้
เอาไปเวฟแต่ภาชนะมันเป็นโฟมเนี่ย
นวัตกรรมญี่ปุ่นเปล่ามาแล้ว ปลาไหล อร่อย งอมงอมงอมน่าดี พิมเหลือบไปเห็นนู่นสัญลักษณ์โลโก้ที่มันเป็นผู้ชายสองคนหันหน้าเข้าหากันแล้วหัวเราะอันนี้พิมเห็นว่าถ้าเกิดร้านไหนแบบร้านอร่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีสติกเกอร์นั้น
Feel หมึกแดงชวนชิมบ้านเรา
ประมาณนั้นนะแต่พิมไม่รู้ว่ามันคือแบบเป็นสัญลักษณ์อะไรแต่ว่ามันเป็น feel ประมาณนั้นถ้ามาญี่ปุ่นก็สังเกตดูแต่เห็นร้านดังๆมันจะมีร้านอร่อย หอยเม่นฝาละ1,500 เยนน่ารัก ราคาดี ลองชิมสักหน่อย これวัน
この間からこういうふうに。
はい。
ね、 first time これでミックスして、
うん
こう、 little な、
うん
little で、
うんはい
roll して、
はい
パクッと食べね。
はい。
オッケー。
あ、
ちょうだい。
โอเค はいありがとうございますมา
はい、どうぞ。
ตะกี้ฟังคุณลุงมาอย่าแปลให้ฟังพอฟังรู้เรื่องอยู่เขาบอกว่าให้เราเอาช้อนน่ะ
นี่
ตักหอยเม่นกินอย่าเพิ่งเติมอะไรทั้งสิ้นกินเพื่อสัมผัสรสชาติความหวานของมัน แล้วก็ต่อมาก็ค่อยให้เติมโชยุวาซาบินิดนึงแล้วก็ใส่โนริกินนั่นแหละประมาณนี้มา ลองชิม กระจุกจริงมากเลยหอย
น่ารักมากเลยเนี่ย
หวานสด อร่อย โคตรอันนี้ขนาดหอยเม่นโอซาก้าด้วยเนี่ย ถ้าหอยเม่นฮอกไกโดนี่จะขนาดไหน
โหต้องอร่อยมากแน่ๆ
หวานมากอร่อยแบบดีอ่ะ จริงเหรอ เราต้องกินกับโชยุจริงเหรอ <laughs> จริงๆเราไม่ต้องกินกับโชยุวาซาบิก็ได้อ่ะ กินเดี่ยวๆคืออร่อยมากเลย แต่คุณลุงเขาแนะนำว่าให้กิน ก็จะลองดู อ่ะ เชิบเชิบเชิบอ้าว สาหร่ายขาด
<laughs>
<laughs> กินสาหร่ายก็อร่อยไปอีกแบบ กินเพียวๆก็อร่อย ลืมให้พี่ก้าลองอันนี้
คือต้องบอกก่อนว่าไม่เคยกินตัวจิ๋วขนาดนี้
<laughs>
อืม
ครีมมี่หวานนุ่ม
มันนุ่มละมุนละไม
ใช
อยู่ในทุ่ กตอนจริงๆ
<laughs>
หวานละมุนละไมอยู่ในทุกตอน
ถามว่าอะไรอร่อยสุด recommend ไม่ได้ เพราะอร่อยทุกอย่าง แต่ควรที่จะสั่งเนื้อโกเบ A5 กิน <laughs> อันนี้คือโคตรจะควรเสียตังค์หน่อยแล้วก็สั่งกิน ชอบอะไรที่สุดครับ
โอ้ตอบยากมากเพราะว่ารู้สึกว่ามันก็มีเสน่ห์ทุกอันแล้วเรากินแบบมีปลาดิบมีเนื้อย่างมีขนมเรากินหลากหลายมากจนหาอันดับหนึ่งยากจริงๆแต่อร่อยอร่อยแทบทุกอันเลย
ใช่ ใช่ แนะนำควรมาตลาดนี้ แล้วก็ควรมากันตั้งแต่เช้า ประมาณสัก9 โมงตลาดเปิดช่วงนั้น ใครมาแนะนำพกเงินมาเยอะๆ
และอย่ามาวันแรกๆอย่างที่บอกให้มาวันท้ายๆก่อนกลับมาถลุงเงินที่นี่โอเคมาก
<laughs> จริง ไปหาอะไรกินต่อ
ไป
แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป ว่าตายมาชู เอ๊ะ
อิ่มเว้ย
ส่วนนี้ได้ฟุกุสตรอเบอรี่ เปรี้ยว
<laughs> เปรี้ยวซะงั้น
<laughs>